คุณอยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า วรนุช นุดล อดีตผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยสาขานครปฐม ปัจจุบันเป็นผู้บริหารหน่วยถมทอง1บริษัท AAA ประกันชีวิต ก่อนหน้าที่ข้าพเจ้าจะได้มารู้จักกับพระเจ้า ข้าพเจ้าเคยคิดว่าชีวิตของตัวเองนี้ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าหน้าที่การงานที่ข้าพเจ้าทำนั้น มั่นคง และข้าพเจ้าก็มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกสาว2คน สุขภาพดี หน้าตาดี การศึกษาดี อยู่ในสถาบันที่ดี ข้าพเจ้ามีเพื่อนที่ดี คอยให้การสนับสนุนในหน้าที่การงานของข้าพเจ้าเสมอ ข้าพเจ้ามีสังคมดี มีเวลาออกกำลังกาย สามารถที่จะได้เล่นเทนนิสทุกวัน ข้าพเจ้ามีอิสระทางด้านเวลา มีอิสระด้านการเงิน นึกอยากจะทำอะไรก็ได้ทำ นึกอยากไปเที่ยวก็ได้เที่ยว นึกอยากจะกินก็ได้กิน ข้าพเจ้ามีอิสระที่จะทำอะไรตามความชอบใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความสุขค่ะ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามาในชีวิตข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ข้าพเจ้าได้พบความสุขแล้วจริงหรือ เพราะลูกสาว2คนของพระเจ้า หันไปเป็นคริสเตียน ทำให้ข้าพเจ้าไม่พอใจอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้ก็คือได้เห็นชีวิตลูกสาวที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ข้าพเจ้าจึงสงสัยว่า ทำไมชีวิตคริสเตียน ถึงทำให้ลูกสาว ได้ รับสิ่งที่ดีกว่าที่ข้าพเจ้าให้ ข้าพเจ้าจึง ตัดสินใจ ไปคริสตจักรกับลูกสาว และก็ได้พบเห็น พี่น้องคริสเตียนที่นั่น มีความรัก มีความจริงใจ มีความอบอุ่นที่มอบให้แก่กัน ทำให้ข้าพเจ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น จึงตัดสินใจที่จะผูกพันตัวที่คริสตจักร และชั่วระยะเวลาไม่นาน ข้าพเจ้าก็ได้พบกับสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ซึ่งมันแตกต่างจากความสุขที่ข้าพเจ้าได้รับมาอย่างสิ้นเชิง ความสำเร็จ อย่างแท้จริงเริ่มต้นแล้วค่ะ ข้าพเจ้าให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจการงานของพระเจ้า ทำให้หน้าที่การงานของพระเจ้าประสบความสำเร็จมากขึ้น สิ่งที่เรื่องที่เป็นเรื่องยากๆก็กลายเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่ ลูกค้าที่ไม่เคยปฏิเสธการทำประกัน ก็กลับมาตกลง ทุกอย่างสำเร็จได้อย่างง่ายดาย นอกเหนือจากนั้นพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า เปลี่ยนลักษณะชีวิตของข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิง ทำให้ข้าพเจ้า มี วินัย มีระเบียบวินัยในชีวิตมากขึ้น ใช้เวลาให้มีคุณค่ามากขึ้น ทำให้ตัวเอง รู้สึกว่า มีคุณค่าในตัวเอง ซึ่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเรา เพียงแต่เราให้พระองค์เข้ามานำหน้าในชีวิตของเรา และนำหน้าในธุรกิจของเรา เราก็จะประสบความสำเร็จได้ทุกคน ท่านทั้งหลายคะ ผลเกิดจากสิ่งที่เราเลือก ท่านอยากจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงใช่ไหมคะ ถ้าท่านต้องการ เลือกมารู้จักกับพระเยซูสิคะ และความสำเร็จจะเป็นของท่านอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวเกตมณีวิโนปการนะคะ ข้าพเจ้าเป็นบัณฑิตคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับความสำเร็จที่พระเจ้าประทานมาให้ พระเจ้าเป็นผู้จัดสรรจัดเตรียมให้กับข้าพเจ้าจริงๆค่ะ ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้มาเรียนในมหาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ แม้ว่าเป็นวิชาเรียนในคณะเกษตรที่ข้าพเจ้านั้นไม่คุ้นเคยเลย แต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง และเป็นพระเจ้าผู้ทรงให้กำลังใจกับพระเจ้าในการเรียนคณะนี้ตลอดมา แม้ว่าบางครั้งที่ข้าพเจ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ข้าพเจ้ารู้เลยว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือ และเป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่เคยทอดทิ้งข้าพเจ้าจริงๆค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าอยากหนุนใจทุกท่าน อยากให้ท่านลองเปิดใจและเชื่อวางใจในพระเจ้า ความสำเร็จ ของทุกท่านก็จะได้พบเหมือนกับข้าพเจ้าจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวกุสุมานพรหมดนตรี บัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์ อยากจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องความสำเร็จในการศึกษาในวันนี้ค่ะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เรียนในคณะวิทยาศาสตร์ และตลอดที่เวลาที่ข้าพเจ้าเรียนที่นี่ได้ มีหลาย ๆ อย่างที่ข้าพเจ้าประสบปัญหา แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และผ่าน ทำให้ข้าพเจ้าผ่านปัญหานั้นมา ได้ แม้ว่าการเรียนในคณะนี้จะยาก และบางครั้งก็เกินกำลังของข้าพเจ้า แต่พระเจ้าก็ให้สติปัญญาข้าพเจ้าทุกครั้ง เมื่อข้าพเจ้าทูลขอกับพระเจ้า และการสอบก็เป็นไปได้ด้วยดี และผ่านไปได้ทุกครั้ง จนวันนี้ข้าพเจ้าเรียนจบแล้ว ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานข้าพเจ้าในตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าเรียนที่นี่ และข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความสำเร็จ เมื่อท่านเรียนรู้ที่จะพึ่งพาในพระองค์ พระเจ้าก็จะฟังคำอธิษฐานของท่าน และนำท่านให้ถึงความสำเร็จที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ข้าพเจ้าสมัชชา คุ้มแก้ว บัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จบด้วยเกรดเฉลี่ย 3.82 เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาขอบคุณพระเจ้า เนื่องด้วยการอวยพรของพระเจ้าให้สำเร็จในเรื่องการศึกษาในครั้งนี้ครับ จริงอยู่ที่ข้าพเจ้าอาจจะมีผลการเรียนที่ดี แต่ว่าในระหว่างการเรียนก็มีหลายครั้งที่ข้าพเจ้าประสบกับปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องต่างๆก็ตาม ข้าพเจ้าพยายามแก้ไขด้วยตนเอง ปรึกษาผู้ปกครองและอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งคำแนะนำของท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นคำแนะนำที่ดีครับ แต่ด้วยความอ่อนแอของผมเองทำให้ผมไม่สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ แต่น่ามหัศจรรย์ครับ เมื่อผมเข้ามาแสวงหาพระเจ้า พระเจ้ากลับให้พลังและคำตอบกับผม จนสามารถผ่านเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้นมาได้ครับ ในปัจจุบันนี้ข้าพเจ้ากำลังศึกษาอยู่ปริญญาโทที่ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนป.โทได้อย่างง่ายดายครับ และสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากหนุนใจให้พี่น้องวางใจในพระเจ้าครับ และพระเจ้าจะประทานความสำเร็จให้แก่ท่านครับ